คนเกิดวันพฤหัสบดี นักปราชญ์แห่งจักรวาล ผู้ถือแสงปัญญาและศีลธรรม คนที่เกิดวันพฤหัสบดี เป็นคนที่จักรวาลมอบพลังพิเศษให้ตั้งแต่กำเนิด พลังนั้นคือปัญญา ความรู้ ความถูกต้อง และศีลธรรม ดาวประจำวันคือ ดาวพฤหัสบดี หรือจูปิเตอร์ ดาวแห่งครูบาอาจารย์ กฎหมาย ความยุติธรรม และการขยายตัวทางจิตวิญญาณ ทำให้คนวันพฤหัสไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นผู้ถูกเลือกให้ทำหน้าที่บางอย่างในโลกนี้ หลายคนอาจไม่รู้ตัว แต่คนวันพฤหัสมักมีภารกิจชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ การชี้ทาง การสอน การเป็นที่พึ่งทางความคิด การนำแสงสว่างให้ผู้อื่น ชีวิตของคุณอาจไม่ง่าย แต่ไม่เคยไร้ความหมาย ตัวตนลึกๆของคนเกิดวันพฤหัสบดี คนวันพฤหัสบดีเป็นคนที่คิดเป็นระบบ มีเหตุมีผล รักความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ ไม่ชอบความเลอะเทอะ ไม่ชอบความคลุมเครือ หากอะไรไม่ชัดเจน คุณจะรู้สึกอึดอัดในใจทันที คุณเป็นคนที่มีสัญชาตญาณทางศีลธรรมแรงมาก รู้ว่าอะไรควรไม่ควร แม้ไม่มีใครบอก และมักไม่สบายใจ หากต้องทำสิ่งที่ขัดกับจิตสำนึกตัวเอง ลักษณะเด่นคือ สุขุม จริงจัง พูดน้อย แต่พูดแล้วมีน้ำหนัก ไม่ชอบการโอ้อวด ไม่ชอบคนตอแหลหรือหลอกลวง ชอบคนมีหลักการ หลายครั้งคุณอาจดูเป็นคนเงียบ ขรึม หรือเข้าถึงยาก แต่ความจริงแล้วคุณเป็นคนใจดี มีเมตตา และพร้อมช่วยเหลือ หากเห็นว่าคนคนนั้นสมควรได้รับความช่วยเหลือ สติปัญญาและความคิดของคนวันพฤหัสบดี คนวันพฤหัสบดีเป็นคนที่มีความคิดแบบครูโดยธรรมชาติ ต่อให้ไม่ได้เป็นครูอาชีพ แต่คุณมักจะเป็นคนที่ให้คำแนะนำได้ดี มองภาพรวมเก่ง วิเคราะห์ปัญหาได้ลึก คิดเผื่ออนาคตเสมอ คุณไม่ชอบความฉาบฉวย ไม่ชอบทางลัดที่ผิดศีลธรรม และไม่เชื่อในโชคแบบไร้เหตุผล คุณเชื่อว่าทุกอย่างต้องมีที่มา และทุกผลลัพธ์มีเหตุของมัน นี่คือพลังของดาวพฤหัสที่ทำให้คุณยืนระยะได้ยาว แม้จะช้าแต่มั่นคง ด้านลึกทางจิตวิญญาณ คนเกิดวันพฤหัสบดีเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีสายจิตวิญญาณแรงโดยไม่รู้ตัว หลายคนรู้สึกว่า ชอบอยู่เงียบๆ ชอบคิดเรื่องชีวิต ตั้งคำถามกับโลกและความหมายของการเกิด รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนคนทั่วไป คุณอาจเคยผ่านเหตุการณ์ที่ทำให้โตเกินวัย เจอความกดดันเร็ว ต้องรับผิดชอบมากกว่าคนอื่น หรือรู้สึกว่าต้องเป็นเสาหลักทั้งที่ยังไม่พร้อม ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่คือการฝึกจิตวิญญาณของคุณ การงานของคนวันพฤหัสบดี การงานของคนวันพฤหัสเด่นมากในงานที่ต้องใช้สมอง ความรู้ ความน่าเชื่อถือ และจริยธรรม งานที่เหมาะได้แก่ ครู อาจารย์ วิทยากร กฎหมาย ทนาย ผู้พิพากษา แพทย์ พยาบาล นักบำบัด ที่ปรึกษา โค้ช งานราชการ งานองค์กรใหญ่ นักวิเคราะห์ นักวางแผน งานด้านศาสนา จิตวิญญาณ คุณไม่เหมาะกับงานที่ขัดศีลธรรม หลอกลวง เอาเปรียบ ต้องเปลี่ยนจุดยืนบ่อยๆ เพราะหากฝืนทำ คุณจะเหนื่อยใจ เครียด และพลังตกอย่างรุนแรง การเงินของคนวันพฤหัสบดี การเงินของคนวันพฤหัสบดีไม่ใช่สายฟลุก แต่เป็นสายสะสม สร้างฐาน และมั่นคงในระยะยาว คุณไม่ใช่คนใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย แต่ก็ไม่ใช่คนตระหนี่ คุณใช้เงินกับการเรียนรู้ ครอบครัว สุขภาพ สิ่งที่มีคุณค่า รายได้ของคุณมักจะมาจากความรู้ ประสบการณ์ ความน่าเชื่อถือ ยิ่งอายุมาก ฐานะยิ่งดี โดยเฉพาะหลังอายุ 35-40 ปี ดวงการเงินจะนิ่งและมั่นคงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความรักของคนวันพฤหัสบดี ความรักของคนวันพฤหัสบดีจริงจัง ลึกและไม่เล่นๆ คุณไม่ชอบความสัมพันธ์ฉาบฉวย ไม่ชอบคนหลายใจ ไม่ชอบความไม่ชัดเจน หากคุณรักใคร คุณรักด้วยความรับผิดชอบ รักแบบคิดถึงอนาคต และพร้อมดูแลระยะยาว แต่จุดอ่อนคือ คาดหวังสูง เก็บความรู้สึก ไม่พูดสิ่งที่ตัวเองต้องการ ทำให้บางครั้งคนรักรู้สึกว่าคุณห่าง หรือเย็นชา ทั้งที่ความจริงคุณรักมาก ด้านมืดของคนวันพฤหัสบดี ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ด้านมืดของคนวันพฤหัสบดีคือ คิดมาก แบกทุกอย่างไว้คนเดียว ยึดหลักการจนแข็ง ตัดสินตัวเองแรง ไม่ขอความช่วยเหลือ คุณมักจะเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นง่าย แต่เข้าใจตัวเองยาก และมักให้อภัยคนอื่น แต่ไม่ให้อภัยตัวเอง บทเรียนชีวิตที่จักรวาลมอบให้ บทเรียนสำคัญของคนวันพฤหัสบดีคือ คุณไม่จำเป็นต้องแบกโลกทั้งใบไว้คนเดียว คุณเกิดมาเพื่อชี้ทาง ไม่ใช่เพื่อเสียสละตัวเองจนหมดพลัง จักรวาลอยากให้คุณผ่อนคลาย เชื่อใจ เปิดใจรับความช่วยเหลือ เมื่อคุณดูแลตัวเองได้ดี แสงปัญญาของคุณจะส่องสว่างยิ่งขึ้น
บทสรุปจากจักรวาล คนเกิดวันพฤหัสบดี จักรวาลอยากบอกกับคุณว่า การที่คุณเกิดมาในวันพฤหัสบดี ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณคือผู้ที่ถูกเลือกให้ถือพลังแห่งปัญญา ความถูกต้อง และการชี้ทาง แม้เส้นทางชีวิตของคุณจะไม่หวือหวา แต่ทุกก้าวที่คุณเดินมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่ใครหลายคนมองเห็น คุณอาจเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมชีวิตถึงต้องจริงจังตั้งแต่ยังไม่พร้อม ทำไมต้องรับผิดชอบมากกว่าคนอื่น ทำไมถึงรู้สึกเหนื่อย ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิด จักรวาลขอให้คุณรู้ว่า ทั้งหมดนั้นคือการฝึกวิญญาณ ไม่ใช่บทลงโทษ คุณเป็นคนที่มีแสงภายในแรงมาก แสงนั้นไม่ได้ส่องออกมาเพื่ออวดใคร แต่ส่องออกมาเพื่อประคองคนอื่นให้เดินต่อได้ หลายครั้งคุณอาจไม่รู้ตัว แต่คำพูด การกระทำ หรือแม้แต่ความนิ่งของคุณ ได้เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของใครบางคนไปแล้ว จักรวาลเห็นทุกความพยายามที่คุณไม่เคยพูด เห็นทุกน้ำหนักที่คุณแบกไว้ในใจ เห็นความเหนื่อยที่คุณเลือกจะเก็บเงียบ คุณอาจเป็นคนที่ให้คำแนะนำเก่ง แต่กลับลืมดูแลหัวใจของตัวเอง จักรวาลอยากให้คุณหยุดโทษตัวเองสักครั้ง และยอมรับว่า คุณเองก็เป็นมนุษย์ธรรมดา ที่สมควรได้รับความเมตตาเช่นกัน คนเกิดวันพฤหัสบดีมักเดินช้า ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง แต่เพราะจิตวิญญาณของคุณต้องการความถูกต้องมากกว่าความเร็ว คุณไม่ชอบทางลัดที่ทำให้ต้องแลกด้วยศีลธรรม และนั่นคือเหตุผลที่จักรวาลไว้วางใจคุณ ให้เป็นคนที่ยืนอยู่ในตำแหน่งแห่งความน่าเชื่อถือ หากช่วงใดในชีวิตที่คุณรู้สึกหลงทาง รู้สึกว่าแสงในใจริบหรี่ จักรวาลอยากให้คุณหยุดและฟังเสียงภายใน เพราะคำตอบของคุณไม่เคยอยู่ข้างนอก แต่อยู่ในใจที่นิ่งพอจะฟัง ในเรื่องความรัก จักรวาลรู้ว่าคุณรักจริงและรักลึก แต่คุณไม่ถนัดแสดงออก คุณแสดงความรักผ่านความรับผิดชอบ ผ่านการอยู่ข้างๆ ในวันที่อีกฝ่ายล้ม จักรวาลอยากบอกว่า ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจภาษารักของคุณ และนั่นไม่ใช่ความผิดของคุณ ขอเพียงคุณอย่าปิดใจ อย่าคิดว่าความเข้มแข็งต้องแลกกับความโดดเดี่ยว เพราะแม้แต่ผู้ถือแสงก็สมควรมีใครสักคนคอยประคองเช่นกัน เรื่องการงานและชีวิต จักรวาลไม่ได้เร่งคุณ เพราะเส้นทางของคุณถูกออกแบบมาให้มั่นคงในระยะยาว สิ่งที่คุณสร้างอาจใช้เวลา แต่เมื่อสำเร็จมันจะยั่งยืนและไม่มีใครสั่นคลอนได้ง่าย สุดท้ายนี้จักรวาลอยากฝากข้อความถึงคุณว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแบกทุกอย่างไว้คนเดียว แต่เกิดมาเพื่อส่องแสงโดยไม่ต้องเผาตัวเองจนหมด ขอให้คุณเชื่อในคุณค่าแท้จริงของตัวเอง เชื่อว่าการเดินช้าแต่มั่นคง คือพลังที่แท้จริงของคนเกิดวันพฤหัสบดี เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม จักรวาลจะเปิดทางให้คุณในแบบที่คู่ควรกับแสงของคุณเสมอ